ยังไงเราบีบ
บีบ
ตัวเล็กอยู่หน้าไหม ตัวเล็กอยู่หน้าดีกว่า
ซ้อนไหล่ไหมซ้อนไหล่
เขาพูดเลย
มึงอ่ะ มึงไม่เล็กเลย
หน้าหลังหน้าหลัง
ไม่มัน
ได้
อยู่
ได้ไม่
อย่าแย่งกัน
หน้าหลังตามคู่
ฉันอยู่นี้
ทำไมคะ
อยู่ได้ไหม
คะ
ถ้าชุดนั้นคือเราแซวฟิกเข้าไปอ่ะ
มันต้องอย่างนี้
แล้วทีนี้
ก๊อฟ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 บอกก๊อฟโบก๊อฟโบ
หรือเราไปประกบข้างไหมปอน
ได้นะครับ
โบของก๊อฟ
ไปอยู่ริมไหม
โอเค
เองแล้ว
ได้ไหม
มาพ่อ
มา
ครับ cardio เนี่ย
มาร่วมงานนี้เรื่องประกาศแล้วด้วยยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเพราะว่า ก็ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำไปถึงคิวที่ 11 แล้วครับ
เรามีเรื่องอะไรบ้างคะ ประกาศไป
ก็จะมี FoureverYou ครับ part 2แล้วก็มีของพี่แม็กกี้กับ ซอโซ่ซอโซ
โซล่าพี
เอา for
FoureverYou ก่อนนะ
ของต้นฟ้าไต้ฝุ่นก็จะได้เป็นการรู้และคลายปมแล้วว่าทำไมเขาถึงแบบไม่คุยกันเลยตอน part หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบคลายปมแล้วว่า เขาจะเป็นยังไง ของอาทิตย์ดาวตกก็
ครับของอาทิตย์ดาวตกก็จะได้ดูครับว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่อาทิตย์อยากจะมาให้ดาวตกช่วยครับแล้วก็จะได้เจอความสัมพันธ์ครอบครัวต่างๆที่รู้สึกว่าอบอุ่นดีครับอยากให้ติดตาม
ครับผม
อย่างไทเกอร์เดือนหนาวก็จะได้รู้สักทีว่า ไทเกอร์แอบชอบเดือนหนาวตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็จะได้เป็นแฟนกันครับผม
เฮ้ยเฉลยคนจบเลยเหรอ
อ้าวผมก็ต้องเป็น
โอเคโอเคโอเค
หนูเหรอคะ
ใช่
ครับ
ใช่
ตัวเชื่อม
เราเป็นแบบว่าสีสันใช่ไหมบาส
ครับเป็นสีสันเลยครับ
ใช่เลย
ใช่เราไปเรา
โอ้ย ทุก EP นะครับพวกเราเป็นสีสันอยู่แล้ว
แน่นอน
ใช่เนาะ
ครับผม
ขาดเราไม่ได้
ใช่ ขาดเราเขาก็ไม่ได้รักกันหรอกครับ
ใช่
ถูก
ถูก ก็
สารวัตรวิธี
สารพัดวิธีครับ ต้องไปดูในเรื่อง
มีวิธีเด็ดๆที่รอที่ให้แบบแฟนๆลุ้นรอเจอไหมแต่ละเรื่อง
เด็ดทุกวิธีครับ ไม่สามารถ spoil ได้ นี่ ต้องดูเอา ต้องรอติดตามครับ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่
อืม
ก็เร็วๆนี้แหละครับ
ตอนนี้ถึง
ตอนนี้ถ่ายถึงคิวที่ 11 แล้ว
อ่า
ยังเลยครับยังเลย
อาจจะยังครับ
ครึ่งหนึ่ง
เรื่องไหนมาก่อนนะ
ต้นฟ้าไต้ฝุ่น
ครับ
แต่ว่าเราก็คือ ถ่ายเรื่อง
ก็มีถ่ายไปสามเรื่องเลยเก็บไปครับตาม location ต่าง
เรียกว่าปีหน้าอาจจะได้ดูนะปีนี้
จริงๆที่คิดไว้ก็คือภายในปีนี้
ปีนี้เหรอคะ
อาจจะวันที่สัก31 ธันวา
ธันวาที่
ตอน5 ทุ่ม 50
มาดูมา18มาเร็ว
ให้แต่ละคนนะคะฝากถึงตัวละครตัวเองในแต่ละเรื่องหน่อยดีกว่า
มาครับ
เริ่มจาก ไมค์ก๊อฟก่อนไหม
ก็ฝากเดือนหนาวด้วยนะครับเพราะว่าแล้วตอนนี้ล่าสุดเลยคิวที่11เพิ่งเปิดตัวนี่ไปแดนเหนือ ก็คิว10คิว10ครับเพิ่งเปิดตัวแดนเหนือไปซึ่งได้เป็นพี่น้องกับเดือนหนาวใช่ครับฝากด้วยนะครับ
ใช่
ก็ไทเกอร์นะครับก็ยังอยู่กับปมที่ยังพูดไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ยังอยู่กับอดีตของเราด้วยรวมถึงแบบว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบ เริ่มไม่ joy กับปมนี้แล้วแล้วก็ ตอนนี้เป็นที่คิว10อยู่แล้วก็น่าจะที่คลายปมอยู่ครับน่าจะเป็นคิวต่อไปด้วยก็ฝากต่อด้วยนะครับ
พี่อาทิตย์
ครับผมก็ตอนนี้นะครับตัวละครอาทิตย์นะครับก็จริงๆก็ได้ถ่ายไปคิวนึงแล้วครับก็คือคิว10ล่าสุดเลยที่บินไปถ่ายที่เชียงใหม่มาก็ ตอนนี้กำลังเริ่มถ่ายแล้วก็จะเริ่มเขาเรียกว่าดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆซึ่ง จากเท่าที่ถ่ายมาก็คือไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่ แล้วก็เริ่มทำการบ้านอย่างหนักหน่วงมากๆแล้ว ก็ต้องรอครับรอติดตามกันแน่นอนคือพี่อาทิตย์ค่อนข้างที่จะเดาลงไม่ถูก
ถูก
ที่อ่าน
อันนี้เรื่องจริงอยู่เรื่องเดียวเลยนะเมื่อกี้เดาลงไม่ถูก
ที่พูดมาก็จริงนั่นแหละครับตามที่ว่า ซึ่งผมก็ยังเดาไม่ถูกเลยว่าตัวละครเขาจะไปแนวไหน
ตื่นเต้นเลยนี่
ตื่นเต้น
แล้วเขากลับมาแล้วยังไง
ใครกลับมาครับ
เรา spoil เลยค่ะเขากลับมา
จริงๆพี่อาทิตย์ไม่เบาครับเพราะว่าหนัก 80 ไม่ใช่คือพี่อาทิตย์จริง ๆ แล้วค่อนข้างที่จะดุดันทางด้านอารมณ์ครับ
นี่
ซึ่งผมบอกไม่ได้เหมือนกันว่าเขาเป็นยังไง ซึ่ง รอดูดีกว่าเพราะว่าผมต้องไปอ่านก่อน ไม่ทำการบ้านหนักในช่วง part แรกเพราะว่าแบบจริงๆมันมี8ตอนนะฮะแบ่งเป็น8ตอนแต่ละ part ที่ตอนนี้ผมทำการบ้านไปประมาณ4ตอน แบบแน่นๆเลยครับ
อันนี้8ตอน
part ที่4ครับ
คือเริ่มใหม่เลย
ครับผม
อันนี้เรื่องเดียวกูไม่ได้
ครับดาวตกก็เช่นกันครับก็ล่าสุดก็ไปถ่ายพร้อมเพื่อนๆที่เชียงใหม่มาแล้วก็กำลังจะแบบว่า ยังไม่ได้เจอพี่อาทิตย์เลยครับได้เจอแต่เพื่อนๆอยู่ ก็อยากเจอดาวตกแล้วเหมือนกันครับแบบเต็มรูปแบบ
อ๋อ
อยาก ครับแล้วก็ฝากด้วยละกัน
เพราะฉะนั้นไปถ่ายทุกคนเราดู vlog ได้
ใช่ครับก็อัด vlog ครับเก็บเป็นกล้องวงจรปิดกับพี่เอิร์ธ
ครับไต้ฝุ่นก็อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจน้องเยอะๆครับโอบกอดน้องเยอะๆครับ
โอ้
แค่นี้เลยสั้นๆเลย
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
ครับ
ส่วนตัวละครต้นฟ้านะครับก็ จริงๆไม่มีอะไรต้องพูดมาก เพราะว่าพูดอย่างเดียวก็คือ
อ่านหนังสืออย่างเดียว
ต้นฟ้าจะเป็นคนที่โอบกอดไต้ฝุ่นเอง
ไหนก่อนยังไงไหนก่อนยังไง
เออ
โอเคอีสเตอร์
เอสเตอร์ใน part ที่สอง
อีสเตอร์ยังไงครับ
โอ้ยน่าจะ happy เราสองคนเนี่ย happy ที่สุดแล้ว
เราเนี่ย happy สุดแล้ว
ลงตัวที่เหลือก็ช่วยเพื่อนแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าหลังจากนี้ทั้งเรื่องเพื่อนเรื่องความรักเราจะแบบจัดเต็มอยู่แล้ว
ใช่
happy เป็นไงครับพี่มิว
ใช่ครับผมก็ คงกลับมาเป็นสะพานเชื่อมทุกคนครับ
นี่ เสียงยังไม่
อ่ะนอนนอนนอนครับนอน
ครับนอน นอนสนุกสนานครับ ซีซั่น part 2 นี้จะเป็น part ที่เราปฏิบัติภารกิจกับอีสเตอร์นะฮะ
กว่าเดิม
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ก็นั่นแหละครับ เป็นกำลังใจให้ อีสเตอร์กับนอต
ใช่ค่ะก็เลยเป็นคนอื่นที่รับกรรม
ไม่เราต้องไปช่วยเขาเนี่ยเราใช้ energy ไง
คือปิด
เออเราต้องคิดแผน
เหนื่อยไหม
เพราะฉะนั้นเป็น ไม่เหนื่อยครับทำเพื่อเพื่อนครับ
โอเค
รักเพื่อนครับ
ไม่ตอนนี้เหนื่อยกับมันไหม
เหนื่อยกับพี่เงินนะครับ
โจฮันเหรอครับ
อ่ะ
โจฮันเรื่องนี้ยัง act อยู่ครับ ก็คือเดินเดินมา act ให้คนดูครับ
มือ มือนี่ออกจากกระเป๋ายัง
มือมีข้างหนึ่งออกมาแล้ว
เฮ้ยอ๋อ
ไม่แล้วตอนนี้
ออกมาโชว์เออ
อ่า
เขามีลูกเล่น
ตอนนี้เป็นโจฮันปะ
อันนี้นี่นี่ดูมือด้วย
นี่นี่นี่เออ
แต่ในเรื่องปุ๊บออกมาโชว์ใหญ่เลย
เออ
ติดตามติดตาม part two มันแน่นอน
อ่า
อ๋อ ความจริงไม่ได้ถ่ายสตูนะคะ gen AI เอาทั้งหมดนะคะ เราเล่นถ่ายจริงถ่ายจริงค่ะถ่ายจริง ถ่ายจริงขอบคุณนะคะสำหรับทุกคำอวยพร happy อุ้ย
เออ
มันจะร่วงลงมาหมดปะ
happy มากแล้วก็ดีใจที่ทุกคนอวยพรมาแบบทั้งออนไลน์ แล้วก็ออฟไลน์ที่ตรงนี้กันทุกคน ขอบคุณนะคะ แล้วก็
ของขวัญแล้วชิ้นใหญ่
ได้ของขวัญแล้วได้แล้ว happy แค่ทุกคนแบบหนูมีความสุขที่สุดเลยปีนี้ happy มาก
ต้องครับ ฝากด้วยครับฝากด้วยครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ FoureverYou Part 2เพราะรักนำทาง2ครับ
ให้
สัมผัสได้ถึงความสั่น เมื่อย ใช่ไหม ยืนหน้าครับ
ยืนหน้า
มาผมมาละ ขย่งขย่ง